จนกระทั่งเพื่อนๆนะคะ เริ่มบินได้ ส่วนเบอร์นาร์ดไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าจะบินไม่ได้สักทีค่ะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย กอดของนกน้อย เมื่อเจ้าเบอร์นาร์ดนะคะ นกที่มันมีปีกที่ยาวมากๆเลย จนปีกมันนะคะ ไม่สามารถที่จะทำฟังก์ชันการบินได้ เจ้าเบอร์นาร์ดนะคะ รู้สึกเสียใจมากเลยที่ปีกของมันเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้มันบินได้ เราไปดูกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าเบอร์นาร์ดจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรค่ะ
ฝากกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นเรื่องของนกตัวหนึ่งค่ะ ที่มันมีปัญหานะคะ เจ้านกตัวนี้ชื่อว่าเบอร์นาร์ดค่ะ เขาไม่เหมือนนกตัวอื่น เพราะว่าเขามีปีกที่ค่อนข้างยาวมากเลย ตอนเป็นลูกนกนะคะ เบอร์นาร์ดก็ไม่รู้หรอกว่าเขาต่างจากเพื่อนค่ะ จนกระทั่งเพื่อนๆนะคะ เริ่มบินได้ ส่วนเบอร์นาร์ดไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าจะบินไม่ได้สักทีค่ะ มีเพื่อนนะคะพยายามช่วยเหลือว่า โอ้ อย่างนั้นแหละ ลอเรนซ์ โอ้ จิกเชือกไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนนะคะมาช่วย ว้าว ฉันบินได้แล้ว แต่จริงๆก็บินไม่ได้นะคะ เบอร์นาร์ดพยายามทุกวิถีทางค่ะ ว่าเอ๊ะจะทำยังไงกับปีกที่มันยาวเกินไป เบอร์นาร์ดรู้สึกหงุดหงิดที่ปีกใช้การไม่ได้นะคะ จึงพยายามม้วนให้มันเล็กลง หรือว่าคิดว่าเอาไปทำผ้าพันคอหรือว่าโบสวยๆ วิธีไหนก็ไม่ได้เรื่องนะคะ เบอร์นาร์ดรู้สึกท้อใจค่ะ เบอร์นาร์ดก็อยู่ที่ต้นไม้ต้นเดิมนะคะมาเป็นเวลานาน มีเพื่อนเปลี่ยนหมุนเวียนมาหลายวันค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ฮ่า เสียงร้องของผู้ที่เศร้าสร้อยยิ่งกว่าเบอร์นาร์ดค่ะ เพราะว่าฉันรู้สึกเศร้าจังแถมไม่รู้ด้วยว่าทำไมถึงเศร้า เจ้าลิงอุรังอุตังคร่ำครวญนะคะ โอ้ เบอร์นาร์ดจึงกระโดดไปเรื่อยๆ แล้วใช้ปีกยาวๆ กอดเจ้าลิงอูรังอุตังไว้แน่นเลยล่ะค่ะ เจ้าลิงอูรังอุตังหยุดร้องไห้นะคะ มันก็ลุกขึ้นยืดเส้นยืดสาย แล้วก็กอดของเธอทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย คืนนั้นเป็นคืนแรกนะคะ ในช่วงเวลาอันยาวนานที่เบอร์นาร์ดหลับปุ๋ยและตื่นขึ้นมาอย่างสดใส จะมีอะไรวิเศษไปกว่านี้อีกนะ โอ้ มีเพื่อนนะคะ มารอต่อคิวบอกว่าขอกอดบ้างสิ เจ้าเบอร์นาร์ดนะคะ ก็เลยต้อง กอดทุกคนเลยค่ะ นี่เบอร์นาร์ดเลิกท้อใจกับเรื่องของตัวเองนะคะ แถมอ้อมกอดเหล่านั้นยังช่วยให้รู้สึกว่าปีกของเขาแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ชีวิตนี้น่าจะมีเรื่องที่สำคัญกว่าการบินได้นะ เบอร์นาร์ดบอกตัวเองค่ะ นี่เขาพยายามบินแต่ว่าก็พังโครมตลอดเลยค่ะ มาเล่นกันเถอะเบอร์นาร์ดสวัสดีเบอร์นาร์ดไงเบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดนี่นาทุกคนนะคะ รู้จักเบอร์นาร์ดกันหมดเลยค่ะ เบอร์นาร์ดพบว่าการช่วยเหลือสัตว์อื่นๆนะคะทำให้เขาได้รับสิ่งที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อน มีเพื่อนมากมายเลยล่ะค่ะ จบแล้วน่ารักมากเลย เป็นหนังสือที่เสริมสร้างความภูมิใจในตัวเอง แล้วก็มิตรภาพมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ